อ่าใกล้เวลาแล้วนะครับ ใกล้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้นักวิ่งพร้อมนะครับ อ่าทีมงานพร้อมนะครับ ท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติของเราพร้อมนะครับ โอเคครับผมปล่อยตัวแทน ขอบคุณครับ
เฮ้ยลืมกด กดนาฬิกายัง พี่แนนกดยัง
ขอให้
จนบรีบนะแต่ชอบเด็ก อยู่เนี่ยแหละ
เลย ไปเลย เดี๋ยวน้องก้อยก็ไปเลย
แทนที่จะแซงเราเองป่วย
ตามแก๊งนี้แหละ
ขอมือทุกคนที่มีความเชื่อ
เออกูไม่เชื่อแล้ว
เออโอเค ตั้งแต่บ้านโฮงละ โมสถานตั้งแต่บ้านโฮงละ
ดูถูกทิ้ง พี่ยุ้ยดูถูกทิ้งสี่โลกลางป่าอดี สี่โล
ผมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทิ้งกูคนแรกเลย
โอ้ย
ช่างภาพอยู่ไหนนะอ๋ออยู่
เอาลูกฟรีลูกฟรีลูกฟรีเอาลูกฟรีเอาถ่ายรูปเร็ว
เอาพี่แนนซ้ายดิ
เอาลูกฟรีลูกฟรีเร็วเร็วลูกฟรี เอาจุกเอาจุก เอาลูกฟรี
เบรกเบรกเบรก
ลูกฟรีลูกฟรี
ตรงไฟพูน
เอาตรงไฟฮะตรงไฟตรงไฟ
ตายละเอาไหมเอาไหมไป
ไปไหนอ่ะ
ไอ้ยังก็ฮะ ดีมาเริ่มตื่นนะ
ไม่เริ่มตื่นเอาไหมทำไหน ต้องไปซ้อม ต้องไปซ้อม เฮ้ยเราลวดเราปิ้งไปบ้านเลยถึงบ้าน
ต้องคืนแล้ว ถึงเส้นใจเอ๊ะมาปวดหัว
แกงเรือคัดออฟ ตามแกงนี้แหละ
ขอมือทุกคนที่มีความเชื่อ
เออกูไม่
เออโอเค ตั้งแต่บ้านโฮงละ โมสถานตั้งแต่บ้านโฮงละ
ดูถูกทิ้ง พี่ยุ้ยดูถูกทิ้งสี่โลกลางป่าอดี สี่โล
ผมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทิ้งกูคนแรกเลย
โอ้ย
ช่างภาพอยู่ไหนนะอ๋ออยู่
เอาลูกฟรีลูกฟรีลูกฟรีเอาลูกฟรีเอาถ่ายรูปเร็ว
เอาพี่แดงซ้ายดิ
เอาลูกฟรีลูกฟรีเร็วเร็วลูกฟรี เอาให้จุกเอาให้จุก เอาลูกฟรีไป
เบรกเบรกเบรก
ลูกฟรีลูกฟรี
ตรงไฟพูดบอก
เอาตรงไฟฮะตรงไฟตรงไฟ
ตายละเอาไหนเอาไหนไป
ไปไปเนี่ย
เอาลูกฟรี
เอาไปวิ่งก่อน
เอาวิ่งเลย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 
ได้รู้พี่ใช่ไหม ได้ครับ อ๋อไม่ได้แล้วเราจะได้ไปปั่นกันแล้ว
ได้แต่ขา
เพจเก้ามาแล้วเราเพจสิบสองใช่ไหม
มีอยู่กับเพจสิบสองอ่ะ
ผมจะเหนือก็ไปสิบสอง
โอ้น้ำน้ำน้ำ
ฟรีลูกฟรีลูกฟรี
ไปละไปละ ไหนกัน ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เรายืนพักเหนื่อย ได้ละ มันต้องปิกก่อนมันจะได้สว่างหน่อย
หรือว่าไปก่อน
ไปก่อนดีกว่าเราลงกับปิกดีกว่า ไปไปไปก่อนไปก่อน
เอาให้ครบเซต
เขื่อนแม่กวงใครไม่กวงเรากวง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่มาใหม่ หรือว่า
มีสปอนเซอร์แล้วมีแหงเนาะ
จ้า
มันจะเก่งใจเนาะใครมาด้วย
ไม่ต้องเกรงใจ
ใส่ให้หล่นก่อนหล่นใครยังก่อนยัง
ไม่ต้องเกรงใจฮะจะกดดันอยู่
ปิกมาแล้ว
มันอ้อมพุ่นอย่าพี่
เกี่ยว
คลิปนี้เขาไม่วิ่งนะคะเขาเดินกัน
แต่ว่า กระดึงนี่ขึ้นสองครั้ง
เดี๋ยวเนาะ เออถ้าตายเยี่ยมคนเนาะ ตายเย็น
ขายของละอันอันดีขายของละ
มีเพื่อนละอันนี้มีเพื่อน
ให้ไปว่าอันนี้ก็ร่อนมาเป็นค่ะ
ใส่จะเปิดเลยปิดร้อย
ข้างหน้ามีกล้อง
อาดีชันนีนะ
พี่อะสายตา
อ่าเจอสาวกละสาวก
สวัสดีค่ะ
ไปด้วยกันครับ
อ่าไปด้วยกัน
ครับเข้าสู่ครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้างครับ
มาแล้ว
ไปไปไปต่อ
ขอสักที
บรรยากาศเขื่อนแม่กวง
แวะเต้นสักสองเพลงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวอย่า
สู้ๆครับเลี้ยวซ้ายเลยครับพี่ มีทั้งน้ำมีทั้งเบียร์นะครับ เป็นเบียร์ไฮเนเก้นนะครับสามารถกินได้นะครับ
เราจดแล้ว
พ่อเมืองใจดิวต้องมี
<laughs> โอ้ยเย็นขนาด เอาอ่ะลองไหมลองไหม
เลยไหมเดี๋ยวค่อยไปเอาค่ะ
เฮ้ยแรงดีจังเลย ครับ
ดูครับสู้
อ้าวหอบละ
สองโค้งข้างหน้า โค้งซ้ายโค้ง
ซ้ายของขวาซ้ายก็ขวา
ไม่มีเนิน ไม่มีอยู่จริง
ไหลไปแรงเฉยไป เบียร์มีไหนเบียร์
เขากินเมื่อกี้แล้ว
เบียร์มีไหนเบียร์
ไม่มีดอนแล้วไม่มีดอนแล้วค่ะไม่มีดอนแล้ว
ไม่มีเบียร์ไหม
ไม่มีดอนแล้วมีแต่
<laughs>
ไม่ต้องไป มา เลย
วิ่งลงมาระวังแหกโค้งครับ แหกโค้งจริงๆนะครับพี่ผมไม่ได้ยิง
เออ
เติมน้ำเติมเกลือแร่เติมโค้กได้ครับแตงโมมี ครับ checkpoint จุดกลับตัวปลายสะพานครับ
โอ้ มีโครกด้วย
มีโค้กค่ะ
โค้กน้ำเปล่าสปอนเซอร์ครับ
ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นั่นบะหมี่ครับ
กินต่ออีกหนึ่ง
อ๋อหมดแล้ว
มัวแต่ถ่ายรูปอยู่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
โคกใจดีครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวท่านก็ได้กลับตัวมากลับมาเจอดอยอีกรอบครับ ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสองนาทีครับ เจ็ดโมงสองนาทีครับ หนึ่งโมงเช้านะครับหนึ่งโมงเช้าสองนาที
เขาไม่มีกันไกล
ก่อนจะไปถึงเรียนเราต้องดันนี่ก่อนดันเนิน
ได้ครับได้ครับ ใจดีเหรอได้กี่โคกเนี่ย
ชื่นใจเลย
เออ ใจดีขนาด มันวาวนะ เอาไอ้กล้องนี่
เอกนี่นี่ไง
ว่าเข้าใจ
มาเร็วมาถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณครับ
ไอ้ชานถ่ายก่อน
เอาเลยครับพี่เอาเลย ผมก็นะครับผมหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งเปลี่ยนท่าได้เลยโอเคครับผมขอบคุณคร
ครับขัอบคุณครับ
บ ไปเลยครับพี่
ไม่หวังว่าเอาลูกค่ะ
แล้วก็นะครับผมหนึ่งสองเปลี่ยนท่าได้เรื่อยๆเลยนะ โอเคครับผมมาเลย
เร็วเร็วเร็ว
มาเลยครับ
ตั้งท่าตั้งท่า action
ไอ้ท่าเลยหนึ่งสอง
ไอ้ยะ แหม
โอเคสวยๆครับผมสวยโอเคครับขอบคุณครับ ครับครับครับสองครับผม
เนี่ย
โอ้โหได้กี่ท่าวันนี้
อ่าเขาได้หลายท่าเลย
ถ่ายแอคไม่ยอมใช่ไหม
เดี๋ยว
มาเลยครับมาเลยครับ
อะไรพี่นอนจะถ่ายสามเออ พี่ชานจะถ่ายสาม
โอเคครับ
อ่ะคนมาอะไร
อ่ะ
นักวิ่งไม่เหนื่อยผมก็ไม่เหนื่อยอ่ะ
อ่ะ
เอากล้องนะหนึ่งสอง โอเคครับโดดได้ไหมโดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อย
เดี๋ยว
นะโดดนะโดดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องก่อนเดี๋ยวปิดกระเป๋าก่อนอ่ะนะ
โอเคนะหนึ่งสองไป
หนึ่งสอง
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ได้เลย
เนี่ยบัตรเล็บใจ
หมูหนึ่งสอง
นี่นี่นี่กลางสะพานนี่สวย
ครับหนึ่งสอง
เนี่ยนะ
โอเคครับ ระวังรถนะครับหนึ่งสอง
ไปยัง ไปไหม
สองไป
เข้าไปตรง
ไปปล้นไปปล้นไปไกลๆปล้น
ไปเลยไปเลย
ปล้นน่ะมีแต่เบืองน่ะ รถมาอย่างนี้ โอ้รถใหญ่เลย
เนี่ยกับน้องผมบอกไงว่ามันเป็นเส้นทางผ่านระหว่างหมู่บ้านต้น
เอาจะไหน
ครับ ระวังกับระเบิดด้วยนะครับ
เซลฟี่อ่ะ
เอ็นดูน้องเอ
<laughs>
เอ็นดูเด็กน้อย
ชุดจ้าบมาก
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนะ
<laughs>
เนี่ยต้องถ่าย
ครับสู้ครับสู้ครับ
ค่ะ <laughs> มีแต่เขาไม่มีเรา
อ๋อท่านพี่ท่านพี่มาละ
ท่านพี่มา
พี่ขอพลังหน่อย
มีคลื่นไหมท่านพี่มีคลื่นไหม
ภูเขา
ท่านพี่อ่ะ
พี่
เดี๋ยวถ่ายรูปไอชาก่อน
ขอพลังหน่อย
ถ่ายรูปไอชา ท่านพี่ ตะกี้จ่าเลขจริงอ่ะ ที่เป็นท่านพี่อ่ะ เดี๋ยวต้องไปแยงถูก
มาดากัสการ์อ่ะ
เดินแฟชั่นวีค
เลิศ
ทานทานให้กำลังใจสตาฟหน่อยค่ะ อุตส่าห์ปาดรอ
โอ้ โอ้ย เขาบอกแล้ว เปิดก่อนเห็นไหมบดเลย เออ
ประท้วงไง เดือดร้อนไง
เดือดร้อนเนี่ยเปิดแล้วดิ
เดี๋ยวไปบอกว่า นี่หลักฐานนะค่ะ
เนินไม่มี
ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์น่ะ
เนินไม่มีเพราะผ่านมาหมดแล้ว
ปิ๊กมาแล้วจะเอาศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะไปถึงเนี่ย เขาจะเอาไทยหูกันอ่ะ
มาลุงก้อยถ่ายคู่กับ คุณชัน คุณชันถ่ายคู่กับ
เอากล้องมา
จะกำปิ๊กเลยนะ
เอาไปได้ใดเขาไปแล้วน่ะ
โอเคหนึ่งสองสามแชะ หนึ่ง สองสาม แชะ
ครับ ได้แล้ว
มาม่าเนี่ยมาม่า
มาม่าคืออย่าง
มาแหนม
นี่เหรอ มาละมาละ
สุดท้ายแล้ว
สองขวาสิบสองขวา สิบสองชิดขวาห้าโลซ้าย
เสื้อที่ระลึกนะครับ ลายทองมีจำหน่ายนะครับ ท่านที่อยากจะได้ติดไม้ติดมือบ้านนะครับเรียนเชิญที่ห้องรับบิ๊กนะครับยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับ
อาจารย์เอครับพี่อาจารย์เอ
ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ เอส เอส นะครับ
ครับเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
เสื้อที่ลึกนะครับ
ไปขึ้นดอยมาเป็นไงครับพี่
อะไรนะพี่ขุนช้างใช้อะไรนะ
เอส
เดี๋ยวผมไปเหมา
ไซส์ S นะครับ
เดี๋ยวผมไปเหมาแป๊บนึง
ไปซื้อได้ที่พี่โกเมศคนเจ้าชู้ได้เลยนะครับ อยู่ในห้องรับบิ๊กนะครับ
ยางแล้วรับยาก
พี่อาจารย์เอเอาสามปองเลย สแกนได้ครับสามปองสองร้อยพี่อาจารย์เอเอาหน่อย น้องๆดูแลดูแลพี่ผมหน่อยครับพี่ผมมาจากไกลครับ
เอาละครับคุณไอซ์คือคุณถ่ายคลิปนี่ผมเป็นเซเลบเลยนะ
ใครอยากใครอยากอุดหนุนโตโยต้าติดต่ออาจารย์เอนะครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแค่ไหน หนึ่งสองสามมา หลังเข้ามา กางเกงไปเลยหยิบเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยินดีด้วย
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มลังเลโดนหักหลังเริ่มลังเลโดนหักหลัง
ใส่ได้เหรอใส่ได้เหรอ
เอาแล้วเริ่มลังเลโดนหักหลัง
เอออันนี้ยังไงนะให้หมอกกำลังกายเฉยโชว์โชว์
ให้หมดกำลังกาย นี่ พร้อมยัง อ่ะพี่
สวยมาก
ไหนๆก็ได้หมวกกันน็อกแล้วอ่ะให้โชคหน่อยให้โชคหน่อยพร้อมยังครับเขาบอกขอให้กระโดดนานๆพร้อมยัง
อ๋อได้
พร้อมยัง หนึ่ง สอง อะไรหนึ่งสองสาม ไปแล้วกระโดดไปแล้ว หลังเข้ามา
หมวกด้วยเอาหมวกคนนี้เอาหมวกเอาอะไรคะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กางเกง
อ่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
บัฟเฟ่มา หนึ่งชิ้นบัฟเฟ่หยิบให้ผมว่าหนึ่งชิ้น
เราจะโดดไปจนกว่าเราจะได้ใช่ไหม
ถือไว้ก่อน พร้อมยัง พร้อมยังหนึ่งสองสาม เอ้าหน้าอยู่อย่างนี้ก็ไปเรื่อยๆนะเหลือกี่ตัวเนี่ยกางเกงเหลือกี่ตัว
กางเกงชายเหลือ สี่หญิงสาม
เอาแล้ว
หมวกสาม
เออ เดี๋ยวเขาเขากระโดดผิดอ่ะเขากระโดดผิดอ่ะ
ฮะ
เพราะมันหลังอ่ะ ผิดหมดเลยตกรอบไหม
กระโดดผิด มีการกระโดดผิดด้วย
ผิดมันตกรอบไหม เออผิดหมดเลยวันหลังไม่ได้อะไรดีกว่าเนาะ
ใช่
ดีไหม
โดดโดดโดดมาเขาบอกโดดตั้งนานแล้วกูเหนื่อยแล้วค่ะอย่างนี้
อยากให้โดดไปเรื่อยๆ
นี่ วิ่งมาก็นิดหน่อยโอ้กระโดดไปเรื่อยๆเนี่ย
กระโดดไปเรื่อยๆเริ่มปวดเข่าคนก็เริ่มแบบไปหมดแล้วนะพี่นะนี่ถ่ายรูปรวมเลยไม่ได้ถ่ายรูปรวมเลยเขาบอก หมดแล้ว เอาใจไปเลยดีกว่าใจไปเลย
เอ้ย
กางเกง L
อยู่กันยาวๆเนี่ยเรามีของรางวัลแจกเยอะๆใครไม่ได้เลยเลยมีไหม
ใหญ่
โอ้อิจฉา
ไม่มีครับ
อิจฉาจังเลย
ไปเท่าไรใครไม่ได้เลย อ่า ห้ารางวัลเท่านั้นไม่รู้แหละจับกระโดดหน้ากระโดดหลังนี่แหละไป
I wanna see you again ให้เฮาได้ปะแฮมกำก็กำลังได้หูได้หูสึกว่าอีมันก็คือฮัก